Riot Games ค่ายเกมดังที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจเกมและซีรีส์ ซึ่งครั้งนี้มาเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเกม VALORANT เกมยิงปืนออนไลน์ยอดฮิตที่กำลังจะอัปเดตใหม่อย่าง Team Deathmatch ซึ่งเป็นโหมดเกม ห้า วี เอส ห้า ใหม่ล่าสุดที่ผู้เล่นจะได้มีโอกาสดวลกับผู้เล่นทีมศัตรูในแผนที่ custom ใหม่ โดยในโหมด Team Deathmatch ผู้เล่นจะสามารถเลือกอุปกรณ์สวมใส่สำหรับแต่ละรอบได้ ในตอนเริ่มแมตช์หรือตลอดเวลาที่ยังอยู่ในห้องจุดเกิดโดยจะมีจุดเกิดอาวุธรวมถึงลูกแก้วฟื้นฟูและลูกแก้ว ultimate กระจายอยู่ทั่วแผนที่ในการแข่งขันค่ะ ซึ่งจะมีการจับเวลาแข่งสี่รอบ ไม่มีการเก็บเงิน และจะมีผู้เล่นเกิดใหม่ทุก หนึ่งจุดห้า วินาที ส่วนเงื่อนไขสำคัญในการคว้าชัยชนะ ไม่มีอะไรซับซ้อน คือทีมแรกที่สามารถสะสมแต้ม kill ครบ หนึ่งร้อย kill คือผู้ชนะ นอกจากนี้ระบบความก้าวหน้าในเกม VALORANT ยังได้รับการอัปเดตเพื่อเพิ่มช่องทางใหม่ในการรับรางวัลให้กับผู้เล่น โดยการอัปเดตครั้งนี้จะรวมถึงภารกิจประจำวัน รูปแบบใหม่ เงินแจกฟรีในเกมแบบใหม่ที่มีชื่อว่า Kingdom Credit ซึ่งสามารถนำไปแลกปลดล็อกอุปกรณ์เสริมต่างๆ อีเวนต์และอื่นๆอีกมากมาย โดย VALORANT Episode เจ็ด Act I จะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ